ยินดีต้อนรับกลับมาสู่MotorMind พื้นที่ที่รวมความหลงใหลในรถยนต์เข้ากับข้อมูลเชิงลึกช่องที่จะพาคุณก้าวล้ำไปข้างหน้ากับนวัตกรรมล่าสุดรุ่นใหม่ ที่จะเปิดตัวและประสบการณ์การขับขี่วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ เอส ยู วี ที่ทุกคนตั้งตารอคอย ซึ่งผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย เรากำลังพูดถึง Toyota Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี ที่พร้อมจะยกระดับความคาดหวังของผู้คนว่ารถครอบครัวหรูและแข็งแรง จะเป็นอย่างไร ในยุคที่ความทนทานความน่าเชื่อถือ และสมรรถนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำคัญพอๆกันเตรียมตัวให้พร้อม อมแล้วไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของรถคันนี้กันเลย Toyota Fortuner เป็นตำนานในโลกของ เอส ยู วี ตั้งแต่เปิดตัวรุ่นแรกรถคันนี้ถูกสร้างบนแพลตฟอร์มของ Toyota Hilux และสร้างชื่อเสียง ในฐานะหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่แข็งแกร่ง และไว้ใจได้มากที่สุด ในเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและอีกหลายพื้นที่ทั่วโลกตลอดหลายปีที่ผ่านมา Fortuner ได้พัฒนาทั้งดีไซน์อุปกรณ์และสมรรถนะแต่สิ่งหนึ่ง ที่ไม่เคยเปลี่ยนคือภาพลักษณ์ของพลังความน่าเชื่อถือ และความโดดเด่นบนท้องถนน และในปี สองพันยี่สิบหก Toyota กำลังยกระดับไปอีกขั้น ด้วยเทคโนโลยีไฮบริด การผสมผสาน ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่งเข้ากับอนาคตการขับขี่ ที่สะอาดและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้วอะไรที่ทำให้ Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก พิเศษ หากจะเข้าใจต้องมองภาพรวมของกลยุทธ์ Toyota Toyota เป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีไฮบริดมาตั้งแต่เปิดตัว Prius หลายสิบปีก่อน ในขณะที่หลายค่ายรีบเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า Toyota กลับยังคงเชื่อมั่นในไฮบริด เพราะรู้ดีว่าในหลายประเทศ โครงสร้างพื้นฐานสำหรับรถไฟฟ้ายังไม่พร้อมไฮบริด จึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเครื่องยนต์สันดาปภายในและรถไฟฟ้าล้วน ด้วยการประหยัดน้ำมันที่ดีกว่าลดมลพิษ และยังเติมน้ำมันตามปกติได้สำหรับ Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก Toyota กำลังนำสูตรสำเร็จนี้มาลงใน เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดของพวกเขา ดีไซน์ภายนอกของ Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบหก มีความดุดันแข็งแรงและหรูหรามากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยโครเมียม หรือดำด้านตามรุ่นไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันฝากระโปรงมีเส้นสายคมชัดบ่งบอกถึงพลังขณะที่กันชนถูกออกแบบใหม่ เพื่อการไหลเวียนอากาศที่ดีขึ้น สัญลักษณ์ไฮบริดถูกติดตั้งที่ด้านข้างบังโคลนบอก เป็นในว่ารถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่พลังแต่ยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม มองด้านข้าง Fortuner Hybrid ยังคงมีบุคลิก ทรงพลังระยะความสูง จากพื้นมากซุ้มล้อโป่งชัดเจนล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุด ถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปเส้นหลังคาลาดเล็กน้อยสู่ด้านหลังทำให้ดูสปอร์ตแต่ยังคงความเป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งด้านท้ายไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่พาดเชื่อมทั้งฝาท้ายกันชนติดตั้งสเกิร์ตกันกระแทกบ่งบอกถึงสมรรถนะการลุยเส้นสายรวมๆแสดงถึงความน่าเกรงขามแต่ยังคงความสง่างาม ภายในห้องโดยสารยกระดับความหรูหรา และทันสมัย ใช้วัสดุนุ่มพิเศษเบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยลายไม้ หรืออลูมิเนียมตามรุ่น พร้อมไฟ Ambient สร้างบรรยากาศ Fortuner Hybrid ถูกออกแบบ ให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว และนักเดินทางผู้ชื่นชอบการผจญภัยแผงคอนโซลติดตั้งจอสัมผัส ขนาดใหญ่ สิบสองถึงสิบสี่ นิ้ว ตามรุ่นมาพร้อมระบบ Toyota Smart Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ และสั่งงานด้วยเสียง ผู้ขับจะได้จอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลเฉพาะระบบไฮบริด เช่นการไหลของพลังงาน สถานะแบตเตอรี่ และคะแนนการขับแบบประหยัดนอกจากนี้ยังมี Head Up Display ฉายข้อมูลความเร็ว และการนำทางบนกระจกหน้าผู้โดยสารตอนหลังได้พื้น